If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องของตู Channel นะคะ วันนี้ช่องของเรานะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาดูนะคะ วิธีการนะคะ แล้วก็ขั้นตอนของการทำนะคะ ซิงค์นะคะล้างจานนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์นะคะ บาร์เก็บของในรถบ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของเตียงนอนด้วยนะคะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะคะว่ายังทำไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เพื่อนๆนะคะดู เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนบ้านกันเลยนะจ๊ะ มาตามมาตาม มือใหม่หัดทำคลิปนะคะ มันก็จะพูดก็ยังจะไม่เข้าใจนะคะ มา เชิญเชิญแขกขึ้นบ้านก่อน ในส่วนแรกของเรานะคะ ก็คือในส่วนของห้องครัวนะคะนี่เลยห้องครัวนะเพื่อนๆทุกคน เราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆทุกคน แล้วก็เราก็ทำซิงค์น้ำขึ้นมานะคะ เอาไว้แบบล้างแก้วล้าง จานอะไรเงี้ยเวลาที่เราทำกับข้าวนะคะ ในส่วนของนะคะข้างบนนี้นะคะเพื่อนทุกคนเราก็จะเขาเรียกว่าถ้าไม่ทาสแลกนะคะ เราก็จะทากับเอเราก็จะปูกระเบื้องนะคะ หรือไม่ก็ปูอะไรที่มันกันเขาเรียกว่าความชื้นนะคะ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาอะไรที่มาเขาเรียกว่า มา ดี ไอ วาย นะคะเพื่อนทุกคนคือมาทำให้มันแบบเวลาโดนน้ำแล้วมันก็ไม้นี่มันจะไม่บวมนะ เดี๋ยวดูก่อนค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็ในส่วนเกะนะคะเพื่อนๆทุกคนในส่วนของด้านล่างนี้นะคะ เราก็ ดี ไอ วาย มาจากอะไรรู้ไหมอะไรรู้ไหมก็คือได้มาจากเกะนะคะ เก็บของที่มันอยู่ในบ้านของเรานะคะ เราก็เอามานะคะต่อเติมนะคะ เพิ่มเติมให้มันพื้นที่มันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บตรงนี้นะคะ เก็บน้ำดีน้ำเสียเอาไว้แบบล้างจงล้างจานอะไรเงี้ยในช่องของตรงนี้นะคะ เราก็เอาไว้จะใส่ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นขนาดเล็กนะคะเนี่ยเห็นไหมมันก็มีเก๊ะทั้งหมดสามเก๊ะนะคะเพื่อนทุกคนนะคะ เอาไว้ใส่ของได้นะคะ ตรงนี้ในส่วนของ ห้องครัวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่อก๊อกขึ้นมานะคะ ต่อก๊อกขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะทำนะคะที่เก็บของนะคะไม่ว่าจะเป็นซอสซีอิ๊วน้ำปลาแล้วก็กระติกน้ำลงน้ำร้อนอุ้ยอีกเยอะนะคะกว่าจะเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปในส่วนของตรงนี้เราก็ดูตรงนี้กันไปก่อนนะคะนี่คือในส่วนของภายในนะคะก็ยังไม่เสร็จอีกเช่นเคยนะทุกคน อยากให้ดูไฮไลท์นะตรงนี้นะคะเพื่อนนะเราจะ เอาไว้ชมวิวนะคะเห็นไหมวิวด้านนอกให้ดูวิวด้านนอกนะคะเวลาที่เราไปแคมปิ้งนะคะหรือว่าเราไปไหนเนี่ยนะคะเราก็สามารถเห็นวิวด้านนอกได้อย่างสบายเลยนะคะแล้วก็เพิ่มเติมนะคะเพิ่มเติมตรงนี้นะคะเราก็จะทำเป็นบาร์นะทุกคนอ่าเราจะทำเป็นบาร์เอาไว้นะคะเวลานั่งกินข้าวหรือว่าจิบกาแฟตอนเช้านะคะแล้วเราก็จะเปิดผ้าม่านอย่างนี้นะคะแล้วก็นั่งจิบกาแฟนะคะมันจะมีบาร์นะคะเอาไว้นั่งตรงนี้เรามีเก้าอี้นะคะนั่ง ม่านนี้เราก็จะเปิดนะคะมองออกไปข้างนอกนะคะเราก็จะเห็นแบบวิวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนี่คือไฮไลท์ของเรานะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะจ๊ะ ในส่วนของตรงนี้นะเพื่อนๆทุกคนนะคะเราเราพื้นที่ของเรา นะคะในส่วนของตรงนี้นะคะเราก็จะ ทำนะคะโต๊ะขึ้นมานะคะทำโต๊ะเขาเรียกโต๊ะหรือเก้าอี้เก้าอี้เนาะเขาเรียกโต๊ะใช่ไหม เก้าอี้เนาะที่นั่งนี่เขาเรียกเก้าอี้เนาะ เก้าอี้นะคะเราก็จะทำเก้าอี้แบบแนวยาวนะคะตรงนี้นะคะ แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้อีกเหมือนกันนะคะก็คือเราจะใช้แบบวิธีแบบว่าสไลด์เก็บนะคะเข้าไปด้านในได้นะคะแล้วก็ เวลาที่เราจะ มีให้ที่นั่งสมมติว่ามีคนมานั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลื่อนออกมานะคะเพื่อนนะเลื่อนออกมาปุ๊บนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวดูคันคลิปต่อไปอันนี้คือร่างแบบคร่าวๆก่อนนะคะแล้วเสร็จปุ๊บถ้าเราต้องการพื้นที่เราก็เก็บเข้าไปข้างในนะคะแล้วเราก็จะมีบาร์ตรงนี้บาร์ตรงนี้นะคะเราก็จะทำแบบพับนะคะพับขึ้นพับลงอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนอันนี้ก็คือเป็น เขาเรียกว่าเป็นแผนที่จะทำนะคะในคลิปหน้านะคะในส่วนของเตียงนะคะจะประมาณนี้นะทุกคนนะคะใต้เตียงของเรานะคะเราก็ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะก็คือนี่เลยนะคะเกะ เก็บของนะทุกคนนี่นะคะ เราก็ DIY มาจากนะคะของที่เรามีอยู่แล้วนะคะทุกคนคือ นะคะที่เรามีอยู่แล้วนะคะทุกคนนะคะก็จะประมาณนี้เตียงนะคะเราก็ประมาณนี้แต่ที่นอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะคะที่นอนนี้เราจะเปลี่ยนนะอันนี้คือเราทำแบบคร่าวๆไปก่อนนะคะก็เราจะให้มันดีกว่านี้นะคะ ก็เตียงนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะไม่อัดวางอย่างนี้นะคะเพื่อนยกไม่ไหวนะคะ แล้วก็เราก็ซื้อไม้นะคะเศษไม้คือมาประกอบให้มันเป็นโครงสร้างนะคะ แล้วก็เอาไม้แผ่นนี้วางนะคะแล้วก็พื้นที่ข้างล่างนะคะ พื้นที่ข้างล่างนะคะ เราก็จะมีช่องตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะทำเกะนะคะเกะขึ้นมานะคะไว้ใส่ของแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะมาสู่ในส่วนของเก้าอี้นะคะ เก้าอี้นะคะเอาไว้นะคะแล้วก็มีเบาะนุ่มๆนะคะแล้วก็ในส่วนของเก้าอี้เราก็สามารถที่จะกางออกมานะเพื่อนทำเป็นเตียงนอนได้อีกนะคะทำเป็นเตียงนอนได้อีกเวลาที่แบบว่าเออนะ ต้องการเตียงนอนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะดึงออกมานะคะทำเป็นเตียงนอนได้นะคะเพื่อนนะคะ นี่มันยังไม่เสร็จนะคะในส่วนของตรงนี้ ดูเก๊ะเก๊ะชอบมากเลยนะเดี๋ยวพูดถึงเก๊ะเนี่ยเนี่ยเก็บของได้นะคะเพื่อน นี่ เก็บของได้เยอะเลยนะคะ นี่เห็นปะ ในส่วนของตรงนี้เราก็อย่างที่บอกนะคะเราก็จะทำออกมาเป็นเก้าอี้สไลด์แล้วก็ใต้ใต้เก้าอี้นะคะเราก็จะเก็บของได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปหน้านะคะนี่นี่คือในส่วนของเตียงนะคะเพื่อนก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ นะคะตรงนี้เราก็จะทำเป็นแบบสไลด์นะคะทำเก๊ะขึ้นมาก่อนแล้วก็ทำแบบสไลด์นะคะ ออกมานะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแนวโซฟานะคะนั่งได้นะคะประมาณนั่งได้ก็ประมาณ สามสี่ คนห้าคนนะคะเพื่อนๆตรงตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีโต๊ะนะคะมีโต๊ะเอาไว้เวลาที่เรากินข้าวนะคะหรือว่า ทำงานหรือว่าอะไรก็สามารถที่จะแบบทำงานได้นะคะอันนี้ก็คือแผนที่ว่าจะทำนะคะเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนนะคะอันนี้คือในส่วนของ เอ่อการทำ ตอนนี้นะคะถ้าทุกคนได้ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆทุกคนจะรู้เลยว่าตอนแรกๆไม่ใช่แบบนี้นะคะตอนแรกๆมันก็จะเอ่อแบบไม่ใช่สไตล์นี้อันนี้คือเราแบบรีโนเวทขึ้นมาใหม่นะคะทุกคนคือปรับปรุงขึ้นมาใหม่ให้มันตอบโจทย์กับ ตัวนะคะรถบ้านนะคะเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นนะคะในส่วนตรงนี้ตรงนี้เราก็จะทำเป็นที่เก็บของ นะคะตรงนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นที่เก็บของนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเก็บแขวนเสื้อผ้านะคะแขวนเสื้อผ้านะคะเก็บนู่นเก็บนี่ได้นะคะในส่วนของตรงนี้บริเวณนี้นะคะเราก็จะทำเป็นที่เก็บของอะไรอย่างเงี้ยนะคะในส่วนเพิ่มเติมแล้วก็ติดตั้งระบบไฟแผงโซลาร์เซลล์นะคะแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งพัดลมทีวีนะคะ เยอะเลยแล้วก็ด้านนอกนะคะเราก็จะทำอีกในส่วนของด้านนอกนะคะที่เราเคยคุยไว้ก็คือเราจะทำเป็นแบบอีกหนึ่งห้องนอนนะคะหนึ่งห้องนอนและตรงนี้ มาดูตรงนี้ในส่วนตรงนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้เดี๋ยวถอยถอยออกไปนิดนึงนะคะในส่วนตรงนี้เราก็จะลื้อออกหมดนะเราลื้อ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 ออกหมดเพื่อที่จะทำขึ้นมาใหม่นะทุกคนแต่ว่านะคะตรงนี้เอาไว้สุดท้ายเลยนะคะเพราะว่าเราจะทำเอ่อ รีโนเวทนะคะด้านในนะคะ ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยมาทำในส่วนของด้านนอกนะทุกคน นะคะก็ถ้าใครได้ติดตามนะคะในคลิปในช่วงแรกๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปแรกหรือว่า อี พี หนึ่งนะคะจนถึง อี พี นี้นะคะทุกคนก็จะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็วิธีการนะคะทำรถบ้านเคลื่อนที่ของเรานะคะก็อย่าลืมนะคะใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะสามารถคอมเมนต์นะคะติชมกันได้เลยนะคะก็บอกไว้ก่อนว่าเราเป็นมือใหม่นะคะสำหรับการทำคลิปนะคะก็อยากจะแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการทำรถบ้านเคลื่อนที่นะคะกับการท่องเที่ยวการทำบุญการปฏิบัติธรรมนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ ในคลิปของเรานะคะ ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมเข้ามาดูด้วยว่านะ คะ มันจะมีอะไร
If you find the one, you should never give her up.
ที่เพิ่มเติมแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะสวยแค่ไหน นะจ๊ะบ๊าย
I think it's the way life changes when in love, yeah.
บาย love love ทุกคน จ้า
I surround